อาหารเพื่อสุขภาพ ที่อยู่ภายในร้านอาหารโรงแรมและมียาทดลองสมุนไพรและยังเต็มไปด้วยอาหารอร่อยจากร้านอาหารชื่อดังมากมาย
นี่นะฮะโอ้โห เปิดคำถามไม่ได้ด้วยนะฮะต้องต้องบูธมาลงตรงนี้กันหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห เพิ่งเห็นอยู่อิตาลีเมื่อกี้นี่เองมาโผล่ที่กรุงเทพแล้ว
อ่าใช่
แล้วก็ไปทำอะไรที่อิตาลีมาครับ
ไปไปทำงานแล้วกันค่ะ ให้ดูดีนิดนึง
ดูดีนิดนึงอะเอ้ยก็ไปทำงานจริงๆ
ใช่ไปทำงาน
คุณไม่ได้ไปเที่ยวนะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่า
โกอินเตอร์นะคะตอนนี้
ใช่ใช่
ใช่เขาคิวก็ทองมาก
สาธุค่ะ
นะฮะนี่
สาธุ
มางานนี้เกือบทุกวันมาทุกวันไม่ได้เลยเพราะคิวแน่นมาก
ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะ
นะแต่ว่าเรามี cooking show กันแบบนี้สองรอบเนาะ
ค่ะใช่
วันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งวันไหนเอ่ย
อ๋อของพลอยมีสามรอบมีวันนี้มีวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่ห้าค่ะ
สามเลย อ่านะสามวันเลยสามรอบ
โชคดีมากนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เขก็ได้แวะไปดู cooking show คร่าวๆแล้ว วันนี้นะฮะคนเยอะมากเด็กสตรีนี่คือแบบว่าเยอะมากเลยแล้วเมื่อกี้นี้เชฟพลอยก็ได้ทำเมนูมังสวิรัติด้วยนี่ อ่ะให้ดูก่อนเลยมังสวิรัตินี่
มังสวัสดิวัฒน์
มังสวิรัติเดี๋ยวนะคะ เชฟเฟนอะไรคือมังสวิ
อาหารสไตล์เชฟพลอยค่ะ
<laughs> นี่นะฮะผู้ช่วยนะฮะที่เป็นเซเลบริตี้นะฮะดังข้ามปีเลยนะฮะใกล้จะดังข้ามปีแล้วแหละเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วเพราะนี่ไตรมาสสุดท้ายแล้วใกล้ๆแล้วด้วยนะฮะนี่เชฟเฟนนะฮะ
เลิศนะคะ
อ่ะดูอีกรอบหนึ่งตอนนี้ใกล้เทศกาลกินเจแล้วด้วย
ใช่ก็เดี๋ยวมีเจด้วย
นี่ อ่าดูนะคะนี่
ไปนะเชฟ
อ่า นี่นะคะอยู่โซนไหนครับ
อยู่โซน C ค่ะบูธ C ห้า
สี่ห้านะคะเห็นบอกว่าจะมีอีกสองรอบใช่ไหมฮะ cooking show
ใช่ มี cooking show วันที่หนึ่งแล้วก็วันที่ห้าค่ะ
โอเคนะ
บ่ายสาม
โอเคนะคะ นี่ใครเป็น FC เชฟพลอยทั้งสองรายการเลยนะครับ ก็มาติดตามกันได้นะคะ นี่เดี๋ยวไปดูโซนอื่นก่อนจ้า
ได้เลย
เชฟเคอร์สวัสดีครับวันนี้เชฟเคอร์มาขายอะไรในงานนี้ครับผม
เป็นขนมทีรามิสุค่ะ
ทีรามิสุนี่
ผ่านไหมครับผมถ้าทานก็ขอเสียงปรบมือให้หน่อยสิครับรู้เลยว่าใครขายไม่เคยชอบนี่จะกินเห็ดโคน
นี่นะครับบูธเชฟเคอร์นะฮะ
นะฮะอ่ะเริ่มนะใช้เอานะฮะใช้ที่
คุณสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ วันนี้มาในนามบูธเชฟเป่าเป้นะฮะในงานนี้เชฟเป่าเป้เขาขายอะไรครับ
มีเค้ก
ต้หวันนะครับ
ไต้หวันแล้วก็เห็นนี่ นี่ อันนี้คือ
อันนี้ก็จะมีเป็นบานอฟฟี่บลูเบอร์รี่ชีสเค้กแล้วก็สตรอเบอรี่
อ่า เมื่อสักครู่นี้ก็เชฟเควก็ได้อ่านบทสวดอยู่ ก็ไม่กล้ารบกวนไงอะไรอย่างงี้ เอ๊ะ เห็นมันมีเมนูอาหารคาวด้วยนี่
ครับ
นี่นะฮะวันนี้เชฟเป่าเป้น่าจะติดธุระเนาะก็เลยส่งเทพเควสมานะฮะแต่ว่างานเนี่ยมีถึง 6 ตุลาเนาะใครสะดวกมาวันไหนก็มาวันนั้นได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
นี่นะฮะเทพเควสก็มาประจำการบางทีก็มาคู่กันนะฮะถ้าโชคดีนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้นะฮะก็เจอเทพเควสไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะนี่อะให้ดูอาหารอีกรอบหนึ่งนะฮะทั้งคาวหวานเขาก็ตบจบนะฮะนี่อยู่โซน C ไหนครับผม
โซนซีเหรอ
หมายถึงบูธ C
จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ดูโซน
ไม่ได้รู้บูธ
มาแทนจริง
ไม่เป็นไรแต่ให้รู้ๆว่าอยู่โซน C นะคะครับผมนี่
ๆครับ
อันนี้คือตรงทางออกเนาะนะนี่ทางทางออกแล้วก็ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นเลยอะค่ะ นี่นะฮะอ่าเทปเควสนะฮะทักทายครับ
ครับ
ครับเชฟสตางค์วันนี้มาในนามบูธของ
บ้าน
แม่ตุ๊กตานะคะนี่บ้านยี่สานนะนี่
บ้านยี่สาร
วันนี้เชฟสตางค์ขายอะไรในงานนี้ครับผม
จริงๆ วันนี้มีหลายอย่างเลยครับ จริงๆรายเมนูจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าหมดไปหลายอย่างแล้ว
โอ้
หลักๆจะเป็นเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายขนมจีนครับผมแต่ว่า
โอ้
หมดไปแล้ววันนี้ก็จะเหลือเป็นข้าวผัดปูอย่างเงี้ยครับอันนี้ขายดีมากตั้งแต่งานที่แล้วก็ขายดี
โอ้นี่นะฮะ
แล้ววันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงหลายอย่างเลยครับ
นี่
หน่อไม้ผัดไก่หลายอย่างนี่คือหมดแล้วเหลือแค่นี้หมดเลย
โอ
แล้วก็ทุกวันจะมีห่อหมกครับผมแต่ว่าห่อหมกขายดีมากวันนี้หมดแล้ว
้ โอ้ขายดีมากเลย นี่ขนาดแค่บ่ายโมงครึ่งนะเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
นี่ งานมีถึงหกตุลาเนาะก็ใครสะดวกมาวันไหนก็มาวันนั้นนะคะ
คนเยอะมากแล้วก็มีหลายบูธเลยครับยังไงแวะ
เอะได้ข่าวว่าแม่ตุ๊กตาจะมาวันปกติใช่ไหมครับ
แม่มาวันธรรมดาครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์แม่มี cooking show ด้วย
อ่า นี่ cooking show ด้วยเสาร์อาทิตย์หน้านี้ก็น่าจะอยู่คู่กันนะเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่นะฮะเชฟสตังค์นะฮะทักทายกันได้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูเป็นมูลเป็นบุญตาก่อนว่า ขายดีจนเหลืออยู่เท่านี้นะฮะที่เห็นนี่ไม่ใช่การตัดต่อใดทั้งสิ้นนะฮะนี่คือเรื่องจริงนะฮะนี่ อ่า ให้ดูกันอีกรอบ นี่นะฮะไข่ซีอิ๊วสูตรเฉพาะของเชฟแหม่มนะฮะนี่
สวยงามไหมคะ
สวยงามแบบว่าโห แค่มองด้วยปลายตานี่คือ
ตั้งใจทำเองทุกใบนะคะ
มองด้วยปลายตาชัดเลยว่าความเข้มข้นนี่คือแบบว่าเต็มเต็มเลยอะ
ค่ะ แช่ข้ามคืนนะคะ
นี่ อันนี้จานของดิฉันเองนะคะว่าดิฉันสั่งไปนะคะนี่ เห็นความพิเศษเนี่ยคือใช้ความหวานเนี่ยจากตัวลำไยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
นี่ใส่ไปได้เลยครับผม
ใส่ได้เลยนะ
ใส่ไปได้เลย วันนี้อยากท้าทายอำนาจตัวเองเพราะว่าปกติไม่กินเผ็ดแต่อยากลองไง
ได้ค่ะ ไม่เผ็ดค่ะ เป็นพริกแบบ
อ่า นี่นะคะ
นำเสนอจริงๆไข่ ไข่ข้าวหน้าไก่แต่นำเสนอ เอาจานเหมือนแบบเนี้ยค่ะ เอาแบบนี้ได้ค่ะใส่เป็นชามใส่เป็นจานเลยค่ะ
นี่นะฮะ
ให้ความหวานแทนน้ำตาลไอเดียดี
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เขาก็มีธัญพืชขายด้วยนะคะ นี่
มีแต่จะขิงนะลูกค้า
นี่เดี๋ยวเราจะมาลองไอ้ตัวข้าวหน้าไก่นะคะนี่ ให้ดูความนะคะชิ้นนะคะนี่ นี่นะ และให้ดูความไข่ซีอิ๊วนี่ สีคือออกมาแบบถึงถึงเครื่องแน่นๆ ถึงเครื่องเน้นๆล่ะต้องใช้คำนี้นี่ เดี๋ยวขออนุญาตตักเลยแล้วกัน นี่ นี่สั่งเป็นข้าวหอมมะลินะ จริงๆมันมีข้าวธัญพืชนะ แต่ว่าราคาก็อาจจะบวกเพิ่มไปด้วยนิดนึงนะคะนี่ ตักเท่าที่ตักได้ก่อนนะนี่ ตักเท่าที่ตักได้นะ ปกติแล้วเนี่ยนะ ความหวานเนี่ยเขาจะหวานจากพวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆ แต่นี่เขาหวานแบบจากผลไม้อย่างลำไยนะคะนี่ เฮ้ย อร่อยนะ ไม่ได้แบบว่าหวานเลี่ยนอะไรอย่างงี้เลยนะ และไอ้ไข่ดองไข่ดองซีอิ๊วนี่ อื้อฮือ สมราคาอยู่นะ เพราะว่าเขาถึงเครื่องอะ เอาจริงๆขออนุญาตใช้มือเพราะว่าเดี๋ยวจะกินกับพริกด้วยนี่ นี่ อีกคำหนึ่งโชว์ๆเน้นๆเลย เดี๋ยวขอตัวกินอันนี้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวไปดูโซนอื่น เดี๋ยวไปดูบูธอื่นในโซนนั้นต่อนะ ขอกินต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ และณเวลานี้นะคะ เขตก็ได้อยู่กับบูธของคุณพี่บิวนะคะ นี
ครับสวัสดีครับ
่ เห็นงานนี้นี่มีขายแบบว่า โอ้โฮ พรีเมียมทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนี่ หั่นกันต่อหน้าเลยนะคะ โมเสกแบบนี้นะคะนี่ อ่า และนี่คือเมนูนะคะนี่
สวัสดีครับ
มากันได้นะคะ อยู่โซน C ไหนครับผมอันนี้
โซน C ครับ C8 ครับ
C8 นะคะนี่
ชื่ออะไรครับ นุกครับ
นี่นะคะ เชฟเบียร์บริการด้วยตัวเองเลยนะคะ นี่ เชฟเบียร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอบนี้ขายพายนะคะ แต่ว่าเห็นความพิเศษคือมีพายมังสวิรัติด้วยใช่ไหมครับงานนี้
ใช่ครับรอบนี้ครับ มีไฟมังสวิรัติด้วยครับ
นี่ อันไหนคือพายมังสวิรัติคะ
ด้านบนครับผม
ด้านบนนะคะ นี่ อ่าให้ดูราคาก่อนแล้วก็คุ้นๆหน้าเนาะในงานที่แล้วก็เจอนะฮะ
ครับผม
น้องจิงโจ้นะฮะแล้ววันนี้เชฟเบียร์ก็นะฮะมาบริการต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะฮะอยู่โซน C ไหนครับผม
ครับผมยุ่งมากครับ อยู่โซน C9 ครับผม
49 นะคะ นี่นะฮะขอบคุณมากครับ วันนี้ขอส่งท้าย vlog พิเศษด้วยสภาพที่ขายไปหลายชั่วโมงนะฮะ
ใช่
นี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่งานครั้งที่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวไปที่หกโมงเย็นครับ
นี่
พอดีซ้อนหมดเลยครับ
นี่ ตอนนี้เชฟก็พักแบบว่าร่างไม่ไหวแล้วอะค่ะ นี่ อ่านี่ รอบที่แล้วมีแค่สามรอบนี้มาห้านะจ๊ะนี่ หน้าร้านก็เปิดนะคะ แต่ว่าใครมาสะดวกที่นี่ก็มาได้นะคะ แต่ว่าหน้าร้านไม่ต้องมาวันจันทร์นะคะปิดนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนี่ ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะคะ